สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ หลังจากห่างหายไปหลายมื้อนะครับเนาะ พาชมบรรยากาศจักหน่อยครับเช้านี้ พาเบิ่งกับข้าวพร้อมครับ มีหยังแหน่ อันนี้เป็นปลาดุกครับ สองเตาสุดท้ายนะครับเนาะ ที่ย่างก่อนจะออกไปขายครับ ตอนนี้สว่างแล้วครับ บรรยากาศครับ สว่างแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ มื้อนี้มีหยังกินแหน่ ผู้จัดการตักแล้ว นี่ซอยกันแพ็คอยู่ครับ ผู้ดำๆ แหล่ๆ คือเก่านะครับ มื้อนี้สิมีทอดปลาส้มเด้อพี่น้องเด้อ มีทอดปลาส้มครับ ทอดปลาส้ม มีลาบหมูครับ นี่ 20 บาทพี่น้องครับ ลาบหมูครับ 20 บาท ปลาส้มนี่ก็ชิ้นละ 20 บาทคือกันครับ ปลาส้มนี่ ก็มีอีกอย่างหนึ่งครับที่พี่น้องสั่งมาครับ แกงเปอะนะครับเนาะ แกงเปอะหน่อไม้ครับ หน่อไม้สดๆ ครับผม นี่ ถุงละ 20 บาทครับ พ้อกันอยู่หม่องเก่าครับ ซอยบางแวก 104 เขตภาษีเจริญครับ เห็นเซเว่นก็เห็นผมอยู่หั่นนะครับ ผู้จัดการก็กำลังแพ็คครับ แล้วก็รอปลาดุกนำครับ ปลาดุกอีกเตาหนึ่งนะครับเนาะ ก่อนจะสุกจะได้ออกไปขายครับ กับข้าวสิมีมื้อละสามอย่างครับ ประมาณนี้แหละครับ เป็นเสริมๆ ไปนะครับเนาะ ซอยกันแพ็คครับผม นี่เป็นปลาดุกมื้อนี้ครับ ตัวออกจะดำจักหน่อยหนึ่งครับผม โอ้ยพี่น้อง บ่ได้พลิก ไหม้แล้วบาดนี้ เอ้า ไหม้แล้ว ไหม้แล้ว ปลาถ้าไปได้จะเคิ่งทางมันจะควันหลายครับ มันเริ่มลงแล้วครับเนาะ นี่อีกเตาหนึ่งครับผม ขายดีครับ ปลาดุกเนี่ยขายเบิดเกือบทุกมื้อนะครับเนาะ บ่ค่อยจะเหลือครับ แต่ว่าผมก็เอามาขายแค่ประมาณว่าเบิดครับผม ยามมื้อเช้าสิประมาณนี้ครับ อยากจะยากกันจักหน่อยครับ กลางเว็นก็สิขายก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่นี่ครับนี่ หม่องนี้สิอยู่ซอยเพชรเกษม 48 แยก 37 นะครับเนาะ กลางเว็นสิขายก๋วยเตี๋ยวไก่กันครับ ผู้จัดการมาซอยพริกครับ มันสิไหม้ ไฟแฮงครับ พี่น้องครับ หลังจากห่างหายไปหลายมื้อครับ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อนะครับเนาะ พามาชมบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ ครับ เดี๋ยวผมจะทำการย่างให้มันสุกแล้วก็ฟ้าวไปขายนะครับเนาะ พ้อกันอยู่ซอยบางแวก 104 ครับ เขตภาษีเจริญครับ พอดีพี่น้องเพิ่นก็ถามว่าขายอยู่จุดใดนะครับเนาะ แพ็คเรียบร้อยนะครับเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ พามาชมบรรยากาศครับ ไปละผู้จัดการ ดำปื้อ